สวัสดีครับเราให้ดูพลอยสตาร์กองนี้นะครับเป็นพลอยสตาร์ ทรงกลมนะครับรูปกลม มีดาวมีแสงอยู่ในตัวเองทรงกลมก็เป็นพลอยที่มี ดาวเป็นพลอย หลังเบี้ยหรือหลังเต่าทำตัวเรือนก็สวยแล้วมีแสงเป็นเหลือบเป็นดาวอยู่ในตัวเองนะครับเป็นพลอย ค้นพบที่จังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งเดียวที่เป็นพลอยที่เนื้อแข็ง มีความแข็งมากนะครับเป็นพลอยเก่านะครับ แล้วก็หายากตอนนี้ราคาก็แพงไปเผาก็เป็นสีเขียวสีเหลืองนะครับสีเขียวมรกตสีเหลืองพลอยตระกูลนี้มี3สีนะครับ เป็นพลอยสีธรรมชาติก็สีอย่างนี้นะครับมีดาวเนื้อแข็งนะครับสนใจก็โทร087-1505601 ครับร้าน jnachey จังหวัดจันทบุรี มีพลอยจันทบุรีเป็น พลอยประจำจังหวัดที่ต่อไปจะหายากนะครับสนใจก็โทรคุยได้นะครับ